สวัสดีค่ะ พบกับกับข้าวบ้านเราอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำพริกเซี่ยงไฮ้กันนะคะ เอาไว้จิ้มกับติ่มซำหรือเอาไว้ผัดกับข้าวค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ มีน้ำมันค่ะ น้ำมันพืชนะคะ หรือจะใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้ แล้วก็กระเทียม รากผักชี เต้าเจี้ยวปั่นค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะ เราจะผัดกระเทียมให้น้ำมันกระเทียมมันออกมาเยอะๆก่อน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟแรงนะคะ เราต้องการความหอมของกระเทียมและน้ำมันระเหยของกระเทียมนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็จะเติมพริกค่ะ เติมพริกเสร็จแล้วเราก็จะผัดต่อนะคะ เราจะผัดทุกอย่างให้มันสุกดีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ พอสีของพริกเรามันเริ่มเปลี่ยน จากที่มันสดๆก็มันก็สลดลง เราก็จะเติมรากผักชีลงไปผัดต่อค่ะ เราจะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่า ทุกอย่างมันนิ่มได้ที่ น้ำมันมันก็จะมีสีแดงมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวบดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วเราก็จะผัดไปอีกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆประมาณ10นาทีได้นะคะ ระวังจะไหม้ก้นนะคะ ต้องคอยดูเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ อย่าละสายตาค่ะ พอสีมันเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบนี้ เราก็จะเติมผงชูรสไป1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็จะผัดต่อไปอีกประมาณ 2-3 นาทีนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ชามไว้เลยค่ะพริกเซี่ยงไฮ้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ